ดีจ้ะทุกคน วันนี้น้องปูจะพามาทำผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราของเราจะไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่พริกค่ะ เพราะว่าน้องปูแพ้พริกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ค่ะ เมื่อกระเทียมเราได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องในลงไปเลยค่ะ น้องปูแพ้พริกนะคะทุกคน น้องปูก็ต้องใช้สูตรของน้องปู ก็อยากกินนะคะ อยากกิน แต่ว่าน้องปูผัดไม่ได้ค่ะ มันฉุนจมูกแล้วก็เป็นเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะทุกคน ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แต่วันนี้เด็กๆขอมาบอกว่าให้ใส่ถั่วฝักยาวด้วย น้องปูก็จะมาใส่ถั่วฝักยาวด้วยนะคะ ทำกินเองค่ะ ตามสบาย ตามใจชอบเลยค่ะ ทุกคนอยากใส่อะไรเราก็ใส่ได้ค่ะ เราทำกินเองเนาะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อเครื่องในของเราสุกแล้วนะ น้องปูก็จะใส่ถั่วลงไปค่ะ ไปผัดให้มันเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ น้องปูก็อยู่คอนโดนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ไม่ค่อยสะดวกในการที่แบบใช้กระทะใช้อะไรใหญ่ๆอะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าถั่วมันจะนิ่มๆอะค่ะ เพราะเด็กๆเขาจะกินนิ่มนะคะ เขาไม่กินกรอบกันนะคะ แต่คุณแม่ก็ชอบกรอบ แต่เราก็ตามใจเด็กๆอะค่ะ เพราะว่าเด็กๆเขากินด้วย เราไม่ได้กินคนเดียว ผัดไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงกันนะคะทุกคน ก็ใส่ผงนัว ใส่น้ำมันหอยค่ะ ก็ใส่ซอสค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง แต่กะเพราน้องปูก็จะใส่เยอะนิดนึง โอ้โอ้ กะเพราน้องปูก็จะใส่เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราชอบกินผัดกะเพราอะค่ะ ใบกะเพรา ชอบมากเลยค่ะทุกคน จากนั้นเราก็จะใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ น้องปูชอบค่ะ ชอบใบกะเพรา น้องปูก็จะใส่เยอะไปหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะทุกคนจ้ะหอม หอมกะเพราค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องปูขอจับใส่จานก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บๆค่ะ